สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ยี่ห้อ smart home นะครับ เครื่องนี้นะครับ อ่านะครับ เครื่องนี้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ อันนี้คือหม้อทอดไร้น้ำมันนะนี่ที่ที่ที่หม้อทอดอันนี้คือหม้อทอดนะครับ เห็นไหมครับหม้อทอดข้างในนี่ใส่เนื้อหมูไว้นะครับเดี๋ยวทอดไม่ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับ ดึงออกมาก็ใส่เข้าไปได้เลย พอใส่ปุ๊บเครื่องก็เตรียมพร้อมทำงานครับ รุ่นนี้เป็น หม้อทอดไร้น้ำมัน smart home หน้าจอดิจิตอลนะครับกดที่วิธีใช้งานนะครับหม้อทอดรุ่นนี้นะครับ ก่อนที่จะใช้งานเรามาดูเมนูข้างบนกันครับเขาจะบอกเมนูด้านบนนะครับว่า ทำอะไรได้บ้างนะครับเฟรนช์ฟรายใช้อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ กี่นาทีนะครับตามนี้เลยนะครับ นี่ครับกุ้งนะครับขนมนะครับ เนื้อไก่นะครับเนื้อหมูปลานะครับเขาจะบอกตรงนี้นะครับว่า ใช้ เวลากี่นาทีนะครับเป็นนาทีนะครับเวลาแล้วอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับเรามาดูวิธีการ ตั้งค่ากันเลยนะครับอันนี้ผมอบเนื้อหมูนะครับ ตามเดิมๆเนื้อหมูก็บอกว่านี่ครับร้อยแปดสิบ สิบถึงยี่สิบนาทีนะครับ อ่านะครับเราเปิดเครื่องตรงนี้ครับปั๊บ ด้านซ้ายมือครับเมนูซ้ายมือ ที่ตั้งเวลานะครับเห็นไหมครับลดเพิ่มได้ครับลดได้ครับจะเอากี่ นาทีนะครับลดได้ครับ ถ้าเนื้อ แล้วเราไม่อุ่นนะครับเอาเนื้อสดๆใส่นี่ก็ประมาณสิบห้านาที นะครับอุณหภูมิก็ประมาณแล้วแต่เราจะตั้งหนึ่งร้อยแปดสิบหรือสองร้อยก็ได้ครับ หรือหนึ่งร้อยแปดสิบก็ได้ครับแล้วก็ตั้งเวลาด้านนี้นะครับ สิบนาทีหรือสิบเก้านาทีก็แล้วแต่เราตรงนี้ เสร็จแล้วให้เรากด สตาร์ทตรงนี้นะครับกดที่ปุ่มปุ่มเปิดปิดตรงนี้อีกทีนะครับเพื่อจะทำเครื่องทำงานนะครับมากดเลยครับ เห็นไหมครับลักษณะนี้ครับ ลักษณะนี้ถ้าดังแบบนี้หมายความว่าหม้อทอดไร้น้ำมันกำลังทำงานครับมันกำลัง ทำงานหมุนอยู่มีหน้าปัดเป็นแบบดิจิตอลนะครับ ไม่ใช่ปุ่มนะครับรุ่นนี้เป็นแบบดิจิตอลนะครับ ราคาก็อยู่ใน พันกว่าบาทนะครับผมซื้อมาในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทตัวนี้นะครับ smart home นะครับ ใช้ง่ายครับไม่ต้องใช้น้ำมันเลยนะครับใช้ไฟฟ้านะครับเสียบปลั๊กไฟฟ้านะครับ แล้วมันก็ อบให้เรานะครับ แล้วแต่เราจะตั้งเท่าไหร่นะครับถ้าเราอบไปแล้วสมมุติว่าอบสิบนาทีสิบห้านาทีไปแล้วเนื้อมัน นะครับยังไม่สุกเราก็กลับด้านนะครับอีกด้านนึงนะครับให้มันสุกนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับเดี๋ยวรอ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเวลาผ่านไปแล้วเนื้อจะเป็นยังไงนะครับ อ่าตอนนี้เครื่องได้ ทำงานนะครับเวลาเหลือประมาณไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วนะครับนี่ครับก็จะบอกหน้าปัดตรงนี้เป็นแบบดิจิตอลนะครับว่า อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบครับเวลาเหลือเท่าไหร่ที่ใช้ในการทอดนะครับอันนี้คือหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ นี่ครับเวลาเหลือเท่าไหร่นะครับ สักครู่ครับเดี๋ยว พอเสร็จแล้วก็จะมีเสียงเตือนขึ้นมาว่า เรียบร้อยแล้วนะเราเปิดดูข้างในครับว่ามันสุกไหมนะครับถ้าไม่สุกเราก็สามารถกลับด้านแล้วก็ตั้ง เวลานะครับ ใหม่เหมือนกับที่ผม แนะนำเมื่อกี้นะครับได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า หมูข้างในเป็นยังไงครับ นี่ครับพอสุกแล้วเครื่องก็จะเตือนนะครับว่าเรียบร้อยแล้วนะครับเสียงกระพริบเตือนนะครับ ว่า เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เปิดดูครับ ไม่ต้องปิดเครื่องนะครับเปิดดูได้เลย ถอดมาก็ดูเนื้อข้างในครับนี่ครับ เห็นไหมครับ เนื้อสุกแล้วนะครับสีสวยงามครับกลิ่นหอมเลยนะครับ ถ้าเราจะกลับด้านนะครับเราก็ กลับด้านแล้วก็เสียบเข้าไปก็ ตั้งอุณหภูมิก็ปรับได้เลยนะครับอันนี้นะครับ เรียบร้อยครับ นะครับบ้านใคร นะครับ ไม่อยากทอดหมูทอดปลาแบบมีน้ำมันนะครับก็ใช้หม้อทอดไร้น้ำมันแบบนี้ครับสะดวกสบายครับ ราคาพันกว่าบาทแล้วก็สุก ดีด้วยนะครับเนื้อสุกดีไม่มีน้ำมันครับ ขอบคุณที่ติดตาม รับชมนะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้กับช่องผมด้วยนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ